สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาตำบักหุ่งกินข้าวค่ะพี่น้องนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะพี่น้องมากินตำบักหุ่งแล้วค่ะยายสิตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินนะคะ พี่น้องเส้นบักหุ่งที่ยายสับไว้นี่ค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะยายใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้องเพิ่มความกรอบนะคะสิตำบักหุ่งค่ะพี่น้องบ่มีบักหุ่งเพิ่มเฮาก็เอาบักแครอทนี่นะคะเพิ่มสีสันนะคะกระแสบคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขยับออกมาอีกนิดนึงนะคะที่คือขาดบ่ได้ค่ะ เครื่องปรุงเฮากะมีมะเขือเทศ มีพริกค่ะยายสิใส่ทั้งพริกสดพริกดิบนะคะก็มีกระเทียมหวานยายก็มีบักกอกพร้อมนะคะมะกอกนะคะ มีมะนาวนี่คือสีขาวๆนี่คือหยังคืออูมามิเด้อค่ะนี่ใส่กระปุกนี่นะคะไว้นี่ค่ะใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาตำบักฮุงกินกับพี่น้องครกยายก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะครกกับสากนะคะ ทุกอย่างยายก็สิใส่พริกใส่หยังตำลงไป แต่ว่าตอนตำนี่ยายบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าตั้งกล้องไว้มันบ่เห็นค่ะนะคะ นี่ล่ะค่ะสิพาพี่พาน้องมากินตำบักฮุงค่ะพี่น้องมื้อนี้ตำบักฮุงสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ้านะคะ เฮาบ่ต้องใส่อันอีหยังก็พี่น้องบ่ต้องใส่บักนาวหลายยายบ่มักเปรี้ยวนะคะ แค่หน่วยเดียวนี่ยายก็สิใส่บ่เบิดบางทีก็ได้นะคะ มามาจ้ะพี่น้องจ้านะคะยายสิตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ้านะคะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮามากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่ยายเอาลงครกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ตอนตำยายบ่ให้เห็นเด้อพี่น้องเพราะว่าตั้งกล้องแล้วมันก็มองบ่เห็นต้องเบิ่งตอนที่มันสำเร็จออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะบักพริกนี่ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งค่ะพี่น้องแล้วใส่บักกอกพร้อมใส่บักนาวพร้อมแซ่บค่ะพี่น้องหอมห่วยห่วยนะคะคิดฮอดยามมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องว่าบ่เวลาเฮาอันดำนาเนาะคะขึ้นจากดำนาพี่น้องกินกันหลายๆคนตำบักหุ่งครกใหญ่ๆต้มบักหอยเนาะเว้ามาละคิดฮอดบ้านพร้อมเด้อพี่น้องเห็นตำบักหุ่งแนวนี้ยายบ่ตำใส่น้ำตาลนะคะตำแบบบ้านๆเฮาค่ะพี่น้องคิดอยากแบบบ้านๆเฮาตำบักหุ่งล้วนๆค่ะมื้อนี้นะคะ สีสันนี่โอ้ยจัดจ้านพี่น้องเอ้ยแซ่บคักค่ะนะคะตำบักหุ่งกินแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มีผักกับผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาวนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋ามามาจ้าพี่น้องมากินข้าวบ้านยายนะคะตำบักหุ่งล้วนๆค่ะพี่น้องพุ่นให้เห็นชัดๆค่ะอยู่ห้องครัวนี่แหละค่ะตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องคิดอยากนะคะบ่ต้องซื้อไผค่ะอยากหยังเขาก็ซื้อมาตำกินเองค่ะบักพริกแบบทั้งพริกสดพริกแห้งใส่เข้าไปบ่ใส่น้ำตาลนะคะน้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้องยั่วๆมาเด้อจ้าเด้อมากินตำบักหุ่งบ้านยายหนูจ้าพี่น้องจ้านะคะตำบักหุ่งกินล้วนๆค่ะพี่น้องบ่มีกับบ่ได้หยังกับเลยมื้อนี้คิดอยากอยากกินซื่อๆนี่ล่ะเว้าพร้อมน้ำลายคือน้ำลายพร้อมเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ทั้งเว้าทั้งอยากทั้งหิว มาได้อจ้ะเด้อมากินตำบักหุ่งบ้านยายค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งล้วนๆนะคะ ยายกะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ FC เก่าที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายแล้วก็ FC ใหม่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวยายสิกลับไปหาพี่หาน้องกับพี่น้องนะคะ ไปช้าแต่ชัวร์ค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องยายเอาตำบักหุ่ง มาสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเฮาค่ะพี่น้อง มามาจ้ามามากินตำบักหุ่งบ้านยายเด้อค่ะเด้อ แซ่บนัวค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ขอบคุณอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย